เอาละครับสวัสดีครับวันนี้เก็บเกม Clothing Store Simulator เป็นยังไงไปลองกันเลย ว้าวมาซื้อเสื้อหนึ่งตัวค่ะ มาเลยครับแล้วก็มากันที่ในเกมนะครับคลิก B ซื้อกระโปรง ซื้อกระโปรงนะครับ female แล้วก็มีกล่อง drop มาให้ แล้วเราถือไปแขวนเสื้อ oh my god เราจะได้เป็น เขาเรียกว่านักขายตัวยง เอาไพรสัก 9.99 ได้ไหม ราคาร้านเราดีนะครับ 9.99 เปิดเลย อ๋อ <laughs> นึกว่าเปิดป้ายผิดนะครับอ๋อเลยเข้ามาเลยครับคุณผู้หญิงอยากจะได้กระโปรงตัวแดงนี้ก็ซื้อไปใส่ได้เลยนะครับมาชำระตังค์กับผมได้เลยครับ โอ้ซื้อ2ตัวนะครับซื้อให้คุณแล้วก็ให้ ใครนะนึกไม่ออกทอนตังค์เท่าไหร่1 1 50 ตังค์ easy ขอบคุณมากฉันจะกลับมาภายหลังโอ้ดีมากครับโอ้ซื้อ2ตัวโอ้ซื้อแฟนสาวแน่เลย19 บาท จุด98ไหน98วะ ขอบคุณมากครับผมเอาไปเสร็จเลยครับอ๋อซื้อให้แฟนเหมือนกันสินะครับ ใช่ครับผมซื้อให้แฟนครับโอ้โหให้แบงค์ใหญ่มาแบงค์ใหญ่เกิน41 เซนเย้ ไปเสร็จด้วยครับคุณลูกค้าโอ้ช้อปปิ้งนี้มันสนุกมากเลยแต่ wallet มันกำลังร้องฮะ โอ้มีแต่คนซื้อเสื้อผ้าให้แฟนนะครับซื้อกระโปรงให้แฟน แม่เป็นคน เดี๋ยวทอนผิดครับคุณลูกค้าขอโทษ โอ้นี่มันเทรนใหม่หรือเปล่าเนี่ย เทรนกระโปรงแดงกำลังมาเลยครับคุณลูกค้าใครแบบไม่ใส่เนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับเราต้องใส่ให้มันแบบ ใส่มันตามเทรนนะกระโปรงแดงเนี่ยกระโปรงแดงกำลังมาลูกค้าคนสุดท้าย สวยครับ1 เซนแย่ ขอบคุณครับลูกค้าอย่าลืมรับไปเสร็จนะครับ แล้วมันออกยังไงอ๋อนี่ไงรีบเช็คเอา <coughs> นี่ก็ร้านค้ามืดแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะสั่ง184เลยเหรอแล้วตังเรามีอยู่เท่าไหร่อ๋อนี่ไง300กว่าแล้วก็สั่งกระโปรงมาก่อนใช่ปะแล้วก็ เสื้อได้ไหม อยากสั่งเสื้อ เสื้อมันแพงไปอ่ะแต่อันนี้มันกำลังราคาลดนะ176ไหนเอามาดิ176 229มาแล้วครับ มาเอาหมูหมูหมูมาหมูหมูแดง หมูแดงหมูแดงหมูแดง มาวางเสื้อไปเลยนะครับแล้วก็ วางกระโปรงแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเสื้อแบบถักไหมพรมนะครับแล้วเสื้อถักไหมพรมเนี่ยเราต้อง ยังไงอ่ะ กด F วางใช่ปะ แล้วเรา มี shelf นี่ไง shelf 150เลยเหรอเดี๋ยว เราต้อง ไอ้นี้ก่อนนะครับ มาติ๊บติ๊บ เป็นบัตรนะครับได้เลยครับพี่น้อง 19.98 สวยครับขอบคุณครับ ที่มาใช้บริการนี่กระโปรงแดงแหมมีลูกค้ามาใช้บริการนี่มันดีจริงๆขอบคุณมากครับ แม่ โอ้ซื้อแฟนอีกแล้วสินะครับอ๋อเปล่าครับผมซื้อให้แม่โอ้ดีไปเลยครับเชง2 บาท จ้า ขอบคุณครับ โอ้นี่ซื้อให้ใครเนี่ยโอ้ซื้อยายครับอ๋อซื้อยายเหรอครับดีมากเลย มากันที่คนสุดท้ายโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่ารู้สึกว่าต้อง ขยับราคาเลยปะเนี่ย เริ่มเจ็บคอ <laughs> ไม่ได้มาพูดนาน150 <coughs> สั่งมาเลย อ้าว วันหนึ่งนะครับได้มา26 บาทโอ้ my god วันแรกได้มา26 บาทก็ถือว่าเป็นการ เริ่มต้นได้ดีนะครับ ซึ่งก็ มาเลย ตั้ง ตรงนี้นะครับ Open 17หรอเราตั้งเป็น 19.98 อันนี้คือตู้อะไรอ่ะ <coughs> อ๋อ wallpaper wall color นะครับก็แบบตกแต่งร้านได้อยากได้ wallpaper สีขาว แล้วก็มี feature super name market นะครับแล้วก็มีเก้าอี้อุ้ยมีเก้าอี้ให้นั่งลองนั่งด้วยเหรอ สวยไปเลยครับ มาเดี๋ยวเราทำธุรกิจนี้กันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราตัง มา ขยับขยายธุรกิจนะคือใช่ไหมคนสวยไม่เข้าใจค่ะโอเคไม่เข้าใจนะ
เลขเข้ามาเลยครับร้านเราเป็นร้านที่ถูกที่สุดในย่านนี้นะครับอยากให้ร้านเราเนี่ยมี อะไรวะพูดไปเรื่อยอยากให้ร้านเราเนี่ยเป็นที่ต้องการในตลาดก็มาสนับสนุนกันเยอะๆเลยนะครับ
พูดอะไรวะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงซื้อตัวเดียวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมขี้เกียจเริ่มถอนตังค์แล้วผมว่าผมน่าจะตั้งเลขกลมๆได้แล้ว ขออนุญาตฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับ <coughs> โอ้เอาบัตรประชาชนมาสแกนสิครับ 19.98 เย้ขอบคุณมากครับผม ปิดก่อน แล้วก็ซื้อ เสื้อมาดีไหม176เลย288อุ้ยพอดีแน่นอน มามีทั้งกระโปรง นี้มันแก้ราคาไหมแก้ได้โอ้ my god เราจะต้องเป็น12
12ดีไหม 12.89 นี่ 12.89 ขึ้นราคาเลย <laughs> ซื้อดีนักใช่ไหม ฉันจะขึ้นราคา <laughs> เฮ้ยอะไรอะ ตัวนี้นะครับก็ตั้งเป็น 23 23 พอดีไปเลยแล้วกัน ในว่าเราจะตั้งเป็นแบบไอ้นี้ไง เราตั้งยังไงวะ อ๋อ ไอ้นี้เราตั้งเป็น 13 ได้ปะได้มา 5 นะครับ อันนี้ก็ 5 เหมือนกัน เราจะตั้งกำไรไว้ที่ 5 นะครับ เดี๋ยวเปิดร้านก่อน ไหนดูซิว่าถ้าตั้งราคาขนาดนี้แล้วเนี่ย จะมีคนมา ซื้อหรือไม่นะครับ ดูก่อน นี่พี่บ่าวคนนี้มาซื้อหรือไม่ พี่บ่าวแขนโต ดูซิว่าเขาจะบ่นหรือไม่ว่า เสื้อของเราเนี่ยมันแพงเกินไปหรือกระโปรงของเรามันแพงเกินไปนะครับ อุ้ยยังหยิบมา1ตัวเว้ย ก็ยังได้อยู่นะ สวัสดีครับ ซื้อเสื้อมา 23 บาท แม่ คีย์เลขอะไรก็ง่ายไปหมดเลย ถ้าเราแบบ โอ้โห คีย์เลขอะไรก็ง่าย แบบไม่ต้องมีสตางค์ข้างหลัง easy โอ้โห สแกนจ่ายกันหมดเลยวันนี้ โอ้ สังคมไร้เงินสดจริงๆเลยนะครับ เมืองนี้เมืองเลโก้ซิตี้อะไรอะ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมว่าผมไม่จะซื้อ อันนี้คืออะไรมัน ไอ้เร้งสองนี่มันคืออะไรอะ มันช่วยอะไรเหรอ มันช่วยอะไรเหรอ 300ไปเลย อย่าไปกลัว เฮ้ย เดี๋ยว แล้วเราจะเอาตังค์ไหนซื้อเสื้อ เกือบไม่ได้ซื้อเสื้อหรือเปล่า ฮะ เกือบไม่ได้ซื้อเสื้อ ใช่ไหม นี่ <coughs> วิกดผิด ร้านเรานะครับ ก็ต้องจัดให้มันเป็นมีระเบียบนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะเอาตังค์ไหนซื้อเสื้อ 92 บาท ดีนะแบบยังไม่หมด เอากางเกงมาล่า พอปะ 215 215 ไม่พอนะครับ เอา ฟีเมลก่อน เดี๋ยวเอากางเกงมาก่อน เอากางเกง นี่กางเกงมาเลย กางเกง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  ซื้อได้ตัวหนึ่งปะ ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห เราต้องช็อปเลเวล4นะครับ ถึงจะมี fitting room อันนี้ผมย้ายได้ปะ ย้ายไม่ได้ ได้มา7เลยนะครับ อันนี้ลดราคาสักหน่อยไหม เหลือ 22 20มา 20 กางเกง 21มา21เฮ้ย 20 20ลดราคานะครับลดราคา เอาผมว่าทำไมลูกค้าไม่เข้าผมยังไม่ได้กดเปิด <laughs> เดี๋ยวจะมาเชลนะครับเราจะต้องซื้อ fitting room นะครับ1ห้องนี่มาเลย fitting room fitting room นะครับเราจะให้อยู่ <coughs> ผมคิดว่าเนี่ยอยากจะให้อยู่ตรงนี้นะครับ ได้ปะ เข้าในอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเข้าในจัง อ่ะประมาณตรงนี้นะ fitting room อยากให้แบบ ลูกค้าร้านเราเนี่ยมาลองเสื้อกันนะครับ69 บาทเลยได้เลยครับ2ตัวนะครับ4 บาท ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า แล้วเราก็สั่งเสื้อมากันต่อนะครับกับอุ้ยอันนี้ลดราคาสวยอุ้ยตัวนี้ก็ลดราคา387 387ไม่พอดิ369 69ยังไม่พอ ก็สั่งมาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ <coughs> มาเติมสต็อกของเรื่อยๆ ของผู้หญิงนะครับตัวนี้เย้เป็น <coughs> เขาเรียกว่า กางเกงนะครับกางเกงขาบานหรือเปล่าน่าจะใช่ แล้วก็ตัวนี้นะครับของคุณผู้ชายนะเป็นกางเกงเหมือนกันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเราในวันนี้ นี่สำหรับใครชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปรับลูกค้าต่อแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ทำไมพูดใกล้ไมค์จังวะ